สวัสดีครับสวัสดีคลิปนี้ครับ
เลี้ยวหัวมาเลยพี่
มาทางหน้าโหลดบ่ได้หรอกพี่น้อง
เลี้ยวหัวมาเลย
หมุนเลย
นะครับ หลังจากนั้นก็อย่าลืม อย่าลืมไป ไปซื้อไฟลายด้วย
เพิ่นว่าหนามิกเป็นว่าหนามิกมันส่งโหลดได้อยู่ได้ยางไปถ่ายคลิปไปนำครับไป
กี่ปี
ครับ เสื้อผู้สาวครับ
นี่คือการสนับสนุนเช่นเคยนะไฟลายไฟลายให้ดูเลยไฟลายเออผู้ทำความสะอาดข้างๆนี่ หอม เมื่อคืนที่ผมใช้ตื่นเช้ามาหอมเลย เอาขนาดอยู่ในถุงยังหอมขนาดนี้คุณคิดดูเถอะ
ขวามือท่านครับก็เป็นสปอนเซอร์แบบที่สปอนเซอร์
เซอร์
ด้านนี้เป็นเอ็มร้อยสิบ
เอ็มร้อยห้าสิบวันนี้ก็มาแจกทองด้วยหลังจากเติมความหอมกันแล้วก็มาเติมความสดชื่น วันนี้เอ็มร้อยห้าสิบแจกทองนั่งบนเวทีครับผมสองรางวัลรางวัลละสาม
บรรยากาศใส่ดาว
แยกเป็นสองกติกาง่ายๆหรือว่าสองฝาสองรางวัลง่ายๆนั่นก็คือฝาจากทางบ้านหนึ่งรางวัลแล้วก็ฝาจากหน้างานอีกหนึ่งรางวัลเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าดื่มมาประจำมีฝาอยู่ที่บ้าน
ครับ
โอ้ยวันนี้ก็ต้องไปไลฟ์สด
ทำเสียฝาเรียบร้อยแล้วก็หยอดลงบ่อ
อะไรหรือเรื่องวันนี้เนาะไม่มีสัญญาณ
ถ่ายรูปป่ะจ้า
ถ่ายถ่ายครับ
มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะพี่
เอาทำไมแกแต่งหน้ามาแล้วเหรอลงพื้นแล้วเหรอ
ยังค่ะ
โอ้ยังเหรอ เฮ้ย
อ๋อโหลดได้ป่ะยังเนี่ย
ฮะ
โหลดได้ป่ะ
สี่จิเพื่อนที่ที่เจ้าลงหันเพื่อนเจ้าว่าเจ้าเฮ็ดหัน โอ้ที่แล้วแล้วตัวนี้เดี๋ยวสิไปเยี่ยมเยี่ยมมือ
ไปกันละโอ้ยมาท่านได้ป่วยมาท่านไปเหยียบจะเลย
ไอ้สัตว์
ยัง
รู้ไหมทำไมคนอื่นเขาไม่ถ่ายกัน
ทำไม
มันโหลดไม่ได้
โหลดบ่ได้แล้วเขาว่าอยู่นี่มันโหลดได้มั้ย
ได้
นี่ดิ
มือเศร้า
มือสอง
โหลดได้เปิดเป็นที่ดี
แซ่บบ่เนี่ยบ่ปลาบ่ติง
แม่ไม่เห็นป่วย
ข้าก็ไม่ดีดปากประมาณสิลองดีดเบิ่งมันสิเสียบกันเบิ่ง
พ่อ
แม่
ไปเงื่อนหล่ะบ่
ไปไป
โอ๊ยบอกจะไปก็ไปบอกไปจะเกลือ
ไปจะเกิดจะได้เขาก็มา
อ๋อไม่มีกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวลองโหลดบ่กันเขาว่าหนามิกมี
แม่นั่งกินไหม
เอาเจ้าของมันมาแล้วไอ้กันใช้เจ้าโดนแค่
มาเบิ่งข้างหน้ามิกครับถ้ากันนั่งอยู่นี่แหละที่ลากันนั่งอยู่นี่ครับ
พวกมันนี่มาก
มันก็เล่นนิดเนาะ
เรามันแค่ตัวสำรอง
ผู้บ่าวผู้สาวกำลังถ่ายคลิปกัน ฮะ หงายหลัง
และค่ะช่างสาค่ะสามหลักตัวสีแดงก็เป็น วาย สองห้าแล้วก็ วาย สองหกเท่านั้นนะคะที่เริ่มรายการทุกสูตรทุกรสชาติเลยค่ะหรือถ้าใครค่ะที่บอกว่า
แซ่บบ่
ซื้อมา
กับแกมบ่เป็นกับเขาว
มันแตกบ่ แตกบ่
ฮะ
แตก แกะบ่
ได้อยู่ บ่บ่มั่ว
มันแกะออกมันสิแจ้งเลยเด้
แกะออก
มันเล่นหยังนี่เล่นซูมบ่ลองกดซูมเบิ่ง ซูมมั่วบ่
บ่
หรือขยาย ขยาย เริ่มเริ่มสิเสียแล้วล่ะว่ามัน
บ่มั่วพ่ออัน
กล่องปลอมดิ แสดงนี่ของของปลอมเลยนี่
เออ หน้าหน้ามันแตกนะแต่ว่ามันบ่บ่บ่มั่วไหม
บ่าวเอกใส่ไอโฟนปลอม
ไอโฟนปลอม บ่มั่วเลยกล้องแตกแต่แบบอ่านะครับ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นก็มา ครับเพิ่นก็มาถ่ายรูปนำหลายเรื่อยๆครับ
จับมือนี้
อืม <laughs>
บ่เคยเห็นออกมาจากเทียไหม
มาหาสัญญาณโหลดคลิป
อ่าบ่เห็นเราออกมาจากเทีย
ออกมาอยู่ บ่ออกมาอยู่ตีสาม
ออกมาอย่างจ้า
เบิ่งเบิ่งมิก อย่างเขาลังมิก
สวยเนาะ เดี๋ยวคุณแม่สักครู่นะคะ
โอ้ยก็ลิ้นดีเด้อ ทั้งบุญทั้งปิงโกไหม
ได้ได้ได้
ฮะ
ลายเสียงเหมือบบ่
บ่
เหมือบ
น้อยๆบ่บ่แค่
ไปหนึ่งติ โอเคขอบคุณที่ให้กำลังใจหนูเด้อ
เห็นแต่อยู่ในทีวีเออ ขอบคุณหลายๆจ้า ผู้น้อยๆมาเสียงดีเนี่ย ขอบคุณค่ะ
อย่าโง่หลาย โอ้โหมันซ่าขี่มอเตอร์ไซค์ตายนี่ล่ะเกิดเป็นคนอย่าโง่หลายหน้าแดกดักนี่ เออ
เห็นเลี้ยวกันออกกลางๆอยู่ จับอ่ะ กินปันกระหลอก
ได้ดูคลิปตลอดทุกคลิป
บ่าวเอกบอกว่ามอดอิงกินมันจะแซ่บมันจะแซ่บ
กินปันกระหลอก
นี่เองเลย
ไม่ใช่กันเองเลย
โอ้
จีบกันวะ ฟิล์มอันฟิล์มขอบกล่องแตกแต่ว่าทั้งซูมทั้งอันทั้งขยายบ่บ่จักกล่อง หนูก็เลยบอกว่าหนูก็เลยบอกว่าแสดงว่ากล่อง เอาใจมาหล่อซื้อ
แม่นแท้สู้ผู้สาวเดี๋ยวสัตว์เจ้าเลย ยังล่ะ
โอ้ยโหลแล้วนะของโหล
บรรยากาศครับโอ้พี่น้องหลายแล้ว เอาแปลงผู้ใดก็แดงดิเถอะแปลงปัดฝุ่น
มาแก้ไหม
บ่
แม่จับมือ
พี่น้อง เอฟซีเพิ่นมาถ่ายรูปเพิ่นก็ขอจับมือครับแทบสิทุกคน จับมือหน่อยๆ
น้องขอถ่ายรูปผู้หญิงหน่อยครับ นี่
บรรยากาศคึกคืนมากเลยครับวันนี้ โอ้ยแต่ม่วนแต่ทั้งนั้น ซุบๆ ฮะ เห็นเป็นตึมๆเป็นตะม่วนซะดอก เอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ บ่แตก <laughs>